กระทรวงการต่างประเทศแสดงความโง่ออกมา MOU ส้นตีนจันไรที่คุณพยายามกอดเอาไว้มีแต่ข้อเสียถ้า MOU มันดีจริงอย่างที่ว่ามันคงไม่มีกรณีช่องอานม้า บ้านหนองจานภูมะเขือเกิดขึ้นหรอกอัปยศอดสูมาก จากกระทรวงการต่างประเทศโดยมีทั้งอธิบดีกรมสนธิสัญญาระหว่างประเทศและอธิบดีกรมสารนิเทศออกมา ทำไมผมถึงพูดว่ามันน่าอัปยศอดสู เพราะมันไม่ใช่แสดงถึงความเรื่อง จิตใจที่ต้องการรับใช้ชาติบ้านเมืองหรือจิตใจ ที่ มีประโยชน์แอบแฝงหรือว่ารับคำสั่งรับงานใครมา โดยไม่สนใจข้อเท็จจริง หลักฐานทางประวัติศาสตร์ ตลอดจนละเลยบทบาทหน้าที่ของตัวเองในฐานะที่เป็นอธิบดีกรมสนธิสัญญา รวมไปถึงอธิบดีกรม สารนิเทศซึ่งมีหน้าที่ เป่าประกาศคำโกหกต่างๆเหล่านี้ออกมาอย่างหน้าบัดสีบัดเถลิง ผมไม่แน่ใจว่าทั้งสองท่านอธิบดีท่านโง่จริงหรือว่า ท่านจงใจโง่ นายเบนจามิน สุการจนัตถีอธิบดีกรมสนธิสัญญาและกฎหมายกระทรวงการต่างประเทศร่วมกับนายนิกรเดชพลางกูล อธิบดีกรมสารนิเทศ และโฆษกกระทรวงการต่างประเทศเปิดแถลงข่าว ชี้แจงทำความเข้าใจต่อบันทึกความเข้าใจ ในเรื่อง MOU 2543 นะฮะ โดยนายเบนจามินอธิบดีกรมสนธิสัญญาพูดอย่างหนักแน่น แสดงว่าประเทศไทยนั้น ได้เปรียบจาก MOU 2543 ทำไมคนพวกนี้ถึงออกมาตอนนี้ นายเบนจามินนี้เพิ่งได้ขึ้นมาเป็นอธิบดี กรมสนธิสัญญาในยุคที่อุ๊งอิ๊งเป็น นายกรัฐมนตรีและนายเบนจามินนี้ก็เป็นเด็กอยู่ในคาถาของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ นะฮะ ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศคนนี้เนี่ย เป็นคนของทักษิณชินวัตรอย่างแท้จริงไม่ต้องปฏิเสธ ทำทุกอย่างเพื่อรักษา MOU 2543 2544 เพื่อผลประโยชน์ทางทะเลให้กับ กลุ่มและพรรคพวกของคุณทักษิณชินวัตร นายเบนจามินบอกว่าเนื่องจาก MOU เป็นเขตกำหนดกรอบความตกลงและกลไก การปักปันเขตแดนเพื่อร่วมกันสำรวจ จัดทำหลักเขตแดนเพื่อให้ได้แผนที่ที่นำมาใช้ได้จริง โดยใช้หนังสือสัญญาสยามฝรั่งเศสคศ1904 และ 1907 เป็นเอกสารประกอบ <coughs> อธิบดีกรมสนธิสัญญาอ้างต่อว่า เนื่องจากหนังสือสัญญานั้นได้พูดถึงคณะกรรมการปักปันเขตแดนเพื่อให้ไปทำแผนที่ ตามหลักสันปันน้ำแม่น้ำและแนวเส้นตรงรวมถึงยังมีเอกสารอื่นๆเช่นแผนที่ที่จัดทำขึ้นตามผลงานของคณะกรรมการปักเขตแดนและเอกสาร ที่เกี่ยวข้องกับการบังคับใช้อนุสัญญาฉบับปีที่ 1 ค.ศ. 1904 และ 1907 ระหว่างสยามและฝรั่งเศส จึงเป็นที่มาของ MOU 2543 และคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมหรือ JBC ไทยกัมพูชา นอกจากนี้แล้ว <coughs> ยังพยายามอธิบายหน้าที่ของคณะกรรมการ JBC ไทยกัมพูชาว่ามีหน้าที่สำรวจ จัดทำหลักเขตแดนทำแผนที่แม่บทกำหนดอำนาจหน้าที่กำหนดความเร่งด่วนของพื้นที่มอบหมายและกำกับให้คณะอนุกรรมการเทคนิคหรือ JTSC ผู้ที่ลงพื้นที่เพื่อสำรวจเขตแดนพิสูจน์ตำแหน่งที่แน่ชัด ของหลักเขตแดนทั้ง 74 หลักเพื่อจัดทำแผนที่รวมถึงการพิจารณารายงานและข้อเสนอของคณะกรรมาธิการเทคนิค ที่สำคัญคือการผลิตแผนที่ที่ไทยกัมพูชาสามารถมาใช้ร่วมกันได้จริง ซึ่งต้องผ่านกระบวนการในรัฐธรรมนูญเพื่อรัฐสภาพิจารณาให้ความเห็นชอบ นายเบนจามิน พูดอย่างยโสหังว่า ถ้าจะยกเลิก MOU 2543 ก็ไม่สามารถหนีข้อเท็จจริงตามสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสคศ 1904 และ 1907 ได้เพราะถือเป็นแม่บทกำหนดรายละเอียดไว้ และไม่สามารถจะหนีแผนที่1 ต่อ 200,000 ได้ ถ้าจะยกเลิกไปก็ต้องกลับไปใช้เอกสารทั้งหมดซึ่งถูกรวบรวมไว้ที่ MOU 2543 หรือเป็นการกลับไปเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ตามกลไกที่มีอยู่ นอกจากนี้แล้ว MOU 2543 ยังเป็นตัวกำหนดกฎเกณฑ์การไม่เปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อม ซึ่งเป็นกฎสำคัญให้ทั้งสองฝ่ายปฏิบัติตามเพราะปัจจุบันก็เห็นชัดเจนว่าฝ่ายใดเป็นผู้ผิดกฎเกณฑ์และการสำรวจจัดทำเขตแดนชุดสำรวจจะต้องได้รับการยืนยันความปลอดภัยจากทุ่นระเบิดสังหารบุคคล จึงเป็นหน้าที่ที่ทั้งสองฝ่ายในการเก็บกู้และมีการตกลงร่วมกันแล้วในการใช้กลไก MOU 2543 โดยไม่ ให้คนที่3บุคคลที่3ประเทศ3เข้ามายุ่งเกี่ยว ผมนี่เข้าใจว่ากระทรวงการต่างประเทศซึ่งในอดีตผมเห็นว่าข้าราชการกระทรวงการต่างประเทศนั้น เป็นคนมีความรู้ เก่งและกล้าหาญ พยายามรักษาผลประโยชน์ชาติเต็มที่ แต่มาในช่วงหลายสิบปีหลังนี้ผมชักไม่ค่อยแน่ใจแล้ว ทุกวันนี้คนในกระทรวงการต่างประเทศนั้นเหลือแต่ผู้ดีตีนแดงตะแคงตีนเดินหรือ ผู้ลากมากดีนามสกุลใหญ่โตเส้นสายยุบยับวันวันต้อนรับแขกต่างชาติชนแก้วไวน์แก้วแชมเปญกันหรือเปล่า เพราะทุกวันนี้สิ่งที่ผมและประชาชนคนไทย 70 ล้านคนอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงของพรมแดนไทยกัมพูชาภายใต้ MOU 2543 มันช่างแตกต่างกับที่คุณเบนจามินอธิบดีกรมสนธิสัญญาพูดอย่างสิ้นเชิงเพราะอะไร เพราะประการแรกก็เพราะไม่ใช่ MOU 2543 ที่คุณพูดถึงนี้ไม่ใช่หรือที่สวยหรูดูดีมีข้อดีมากกว่าข้อเสีย ว่าการเจรจากำลังคืบหน้าการปักปันเขตแดนโดย JBC กำลังดำเนินการอยู่เหมือนเดินอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์แต่ขณะที่คุณกำลังนั่งชี้นิ้วอธิบายอยู่ในห้องแอร์ ที่กระทรวงการต่างประเทศ ทหารไทยต้องสละชีพเสียเลือดเสียเนื้อไปกี่คน พิการเหยียบกับระเบิดขาขาดได้รับบาดเจ็บตายตาเกือบบอดเป็นร้อยร้อยคน อธิปไตยไทยต้องถูกรุกล้ำเข้าไปกี่จุด เสียพื้นที่ไปกี่ตารางกิโลเมตร ชาวบ้านต้องสูญเสียที่ดินทำกินไปกี่ครัวเรือน จนเขาทนไม่ไหวเห็นทหารเขมรใช้ชาวบ้านมาประท้วงหรือลวดหนามชาวบ้านคนไทยก็เลยต้องออกมาประท้วงบ้าง นอกจากนี้หลักเขตแดนที่เคยทำไว้ตามสนธิสัญญาเขมรฝรั่งเศส เมื่อ100 กว่าปีที่แล้วสมัยรัชกาลที่ 5 กัมพูชาก็พยายามที่จะทุบทำลาย กระทรวงการต่างประเทศกองทัพไทยส่งจดหมายประท้วงเขมร ล่วงละเมิด MOU ไปแล้วกี่ร้อยครั้งคุณเบนจามิน ถ้าคุณไม่แกล้งโง่คุณน่าจะรู้ คุณไปท้วงไปแล้วเกิดอะไรขึ้นไหม แล้วคุณทำอะไรได้มีประโยชน์หรือเปล่า ผมเอาหลักเขต 46 ที่ถูกเขมรทุบทำลายภาพถ่ายเมื่อวันจันทร์ที่ 25 สิงหาคม 2568 สถานการณ์มาถึงจุดนี้แล้วพวกคุณ ผู้บริหารข้าราชการกระทรวงการต่างประเทศโดยเฉพาะอธิบดีกรมสนธิสัญญาเบนจามินกับอธิบดีกรมสารสนเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศ นิกรเดชพลางกูลก็ยังกอด MOU 2543 ออกมานั่งปกป้อง ไอ้แผ่นกระดาษที่เขมรมันฉีกทิ้งไปไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง ได้ประโยชน์ไง เราทวงสิทธิ์เราได้ คุณทวงสิทธิ์ไป 400-500 ครั้งแล้ว มันมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า แต่พวกคุณยังหน้าด้านผมเน้นนะครับพวกคุณยังหน้าด้านบอกมันมีข้อดีมากข้อเสียบอกว่ายังไง ก็หนีไม่พ้นแผนที่1 ต่อ 200,000 คุณเนี่ยจบนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย กฎหมาย ผมไม่อยากจะด่าคุณว่าโง่เหมือนควายเพราะน่าจะเป็นการดูถูกควายมากจนเกินไป พวกคุณต้องเอาตัวเองออกจากหอคอยงาช้าง ถอดสูทถอดรองเท้าหนังเลิกพูดภาษาการทูตบนเวทีในห้องแอร์มาเดิน บนถนนถามความเห็นชาวบ้านกับประชาชนบริเวณชายแดนบ้าง คุณก็รู้ใช่ไหมพอคุณแถลงจบแล้วมีทัวร์ลง ขอความเห็นลงกระทรวงต่างประเทศแบบไม่มีเบรกไม่ว่าจะเป็นโลกออนไลน์หรือบนพื้นที่ข่าวต่างๆวิพากษ์วิจารณ์อย่างสนั่นหวั่นไหวจนชาวเน็ตหลายคนพร้อมใจแสดงความเห็นในทุกแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็นที่ไหนเพจไหนโพสต์ไหน ด่ากระทรวงการต่างประเทศ ไม่ยั้ง ตั้งคำถามว่า พวกคุณอวดฉลาดจนเข้ามายึดแผ่นดินได้เปรียบอะไรกับแผ่นดินเขมรที่เข้ามารุกล้ำ MOU จันไรที่คุณพยายามกอดเอาไว้ไทยไม่ได้มีอะไรมีแต่ข้อเสีย ถ้า MOU มันดีจริงทำไมเราถึงได้เสียเปรียบมาตั้ง 11 จุด ซึ่งถ้าพลโทบุญสินภาคกลางแม่ทัพภาค 2ไม่จะมาเปิดโปงและฐานหารพลีชีพทางดินแดนอธิปไตยของเราทุกวันนี้ คนไทยจะรู้ไหมว่าเขมรเนี่ยมันรุกดินแดนไทยมานานแล้ว อะไรที่กระทรวงต่างประเทศไทยว่าเป็นข้อดี รู้สึกเขมรมันทำหมดเลยนะ ไม่เช่นนั้นจะประท้วงกัน600กว่าครั้งเหรอ บอกแต่ข้อดีแล้วข้อเสียแล้วคุณบอกมาหน่อยสิ หรือว่ามันแสดงให้ออกมาเห็นให้เห็นจนหมดแล้ว นอกจากนี้แล้วในเว็บ Manager ของคนที่น่าสนใจผมจะอ่านให้คุณฟังนะคุณเป็นจะ คนคนนี้เป็นคนที่มีความรู้ เขาออกความเห็นว่าถ้า MOU มันดีจริงอย่างที่ว่ามันคงไม่มีกรณีช่องอานม้า บ้านหนองจานภูมะเขือเกิดขึ้นหรอก โดยเฉพาะที่ภูมะเขือมันเป็น แนวสันปันน้ำชัดๆมันยังเสือกอ้างว่าเป็นของมันอีกนี่คือไอ้เขมร ที่ลับๆคุณอาจจะเทิดทูนมันเป็นพ่อคุณก็ได้นะคุณเบนจามิน และคงไม่มีคนไทยที่ต้องมาตายเพราะว่าวันนี้เขมรมันอ้างว่าเรารุกรานมันก่อนโดยอ้าง MOU ที่มันขีดมั่วๆยิ่งมาบอกว่ามันต้องเก็บกู้กับระเบิด ถามว่าตั้งแต่ปี 2543 ถึง 2568 ไอ้เขมรระยำมันเก็บหรือเราเก็บ ทั้งที่มันเป็นฝ่ายรับเงินต่างชาติแล้วที่มันเอามาวางใหม่ จนฐานเราขาขาดก็ต้องถามว่า MOU ระยำนี้มันดีเหมือนอย่างที่คุณ อุ้มของที่ ระยำเอาไว้ที่อกคุณ มันเป็นการมัดมือมัดตีนของเราเอาไว้ ขณะที่อีกฝ่ายกระทืบเราเอากระทืบเราเอาแต่แหกปากว่า เรามารังแกมัน แล้วอย่างนี้ควรจะเก็บ MOU ขอประทานโทษคุณเบนจามินส้นตีน ที่คุณก่อไว้กับอกเอาไว้ให้เขมรมาดูถูกว่า ประเทศไทยนั้นชื่อจริงชื่อเสียมโง่ต่อไปอย่างนั้นเลย นอกจากนี้แล้วยังมี คุณทรงพลกุลพงศ์ ออกความเห็นว่าห้ามเปลี่ยนแปลงพื้นที่พ่อมึงสิตั้งแต่ทำมาปี 2543 มันก็สร้างชุมชนมาเรื่อยๆพื้นที่รอบปราสาทพระวิหารของไทยแท้ๆมันก็สร้างชุมชนแล้วทำอะไรบ้างไหม ภูมะเขือมันก็สร้างกระเช้าขึ้นมาบน ขึ้นมาบ้านหนองจานก็สร้างชุมชนมันเพิ่ม ไหนว่าห้ามเปลี่ยนแปลงไงล่ะ มึงจะหลอกใครหมายถึงเบนจามินนะคนคอมเมนต์ว่าก็หลอกไปแต่คนส่วนใหญ่เขาไม่โง่ เชื่อมึงหรอก มึงเอากระดาษ A4 อีกไหมเดี๋ยวคนไม่บริจาคให้ประท้วงให้ครบ1,000 ครั้งถ้ามันยังไม่เชื่อก็ทำหนังสือประท้วงอีก1,000 ครั้งใช่ไหมไอ้ควาย คุณเบนจามินครับผมไม่ได้พูดนะครับ แต่ผมคิดเหมือนคอมเมนต์อันนี้ ไม่ห้ามใช่ไหมความคิดผม คุณวิศักดิ์บอกว่าผมจะไว้ใจให้กระทรวงการต่างประเทศไปประชุมปักปันเขตแดนกับเขมรได้อย่างไร ถ้ากระทรวงการต่างประเทศเชื่อแบบนี้ทำงานได้เท่านี้ลาออกไปดีกว่า คุณสปีดี้ไมสปีด ออกความเห็นว่า ในเมื่อบอกว่ายังไงก็หนี1 ต่อ 2 แสนไม่พ้น แล้วตอนนี้ทำไมต้องมาบอกว่าดินแดนที่มันยึดอยู่เป็นของเรา พูดแล้วมันขัดแย้งไหม ท่านทิพดียิ่งพูดยิ่งงงสรุปแล้ว มันคืออะไรกันแน่ คุณพิพัฒน์ข้าราชการไทยจันไรพอๆกับนักการเมือง เห็นอกเห็นใจเขมรมันเหลือเกิน ทำสัญญากับชาติอื่นหรือกับเอกชนเคยเห็นว่าทำแล้วได้เปรียบบ้างไหม ตอบได้ว่าไม่เคยเลยเสียเปรียบมาตลอด คุณต่อการ ไอ้กรมสนธิสัญญานี่แหละตัวขายชาติ อันนี้เขาคงหมายถึงกรมนะฮะแต่ถ้าเขาจะหมายถึงคุณเบนจามินด้วยผมก็ไม่ขัดข้องนะ ร่วมกับไอ้ทักขี้คือทักษิณร่วมกันมานานแล้วคนของมันทั้งนั้น ก็ใช่เพราะว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศก็เป็นคนของทักษิณ แล้วคุณเนี่ย ก็ได้รับการแต่งตั้งจากนายคุณรัฐมนตรีต่างประเทศซึ่งเป็นคนทักษิณ ในยุคที่อุ๊งอิ๊งเป็นนายกรัฐมนตรีเพื่อเอามาดูแลกรมสนธิสัญญาเพื่อให้คุณออกมาแถลงข่าวกับไอ้อธิบดีกรมสารสนเทศเพื่อแสดงความโง่ความโง่ความโง่ออกมา